พระคำสดุดี บทที่ ห้าสิบหก ข้อ แปด พระองค์ทรงนับจำนวนครั้งที่ข้าพระองค์ระหกระเหิน ขอทรงเก็บน้ำตาของข้าพระองค์ไว้ในขวดของพระองค์เถิด น้ำตาเหล่านั้นไม่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือของพระองค์ดอกหรือ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ผู้ทรงเห็นทุกหยดน้ำตา ผู้ทรงนับทุกคืนวันที่หัวใจข้ารู้สึกหลงทาง ขอบพระคุณที่พระองค์ไม่เคยมองข้ามความเจ็บปวด แม้ในความเงียบที่ไม่มีใครได้ยิน พระองค์ทรงอยู่ตรงนั้นใกล้ใจที่แตกสลาย โปรดเก็บรักษาน้ำตาข้าไว้ในขวดของพระองค์ ให้ข้ารู้ว่าไม่มีหยดใดสูญเปล่า และพระหัตถ์ของพระองค์จะเช็ดน้ำตาทั้งหมดในเวลาของพระองค์ โปรดหนุนกำลังข้าให้ยืนขึ้นใหม่ โปรดส่องสว่างในคืนที่มืดมิดและปลอบประโลมใจข้าด้วยสันติสุขที่เกินความเข้าใจ ในพระนามพระเยซูเจ้า อาเมน